How it going bro? My name is Pewdiepie นะครับผมนะ จะมาเล่นเกมคุณเฮียเขาทั้งทีก็ทักทายเป็นเสียงเฮียแกเขาสักหน่อยโอเค สวัสดีครับก็ผมแบงค์ caster ผมนายจะมาแคสเกม pewdiepie tuber simulator หรือว่าจำลองชีวิตนักแคสเกมสไตล์ Pewdiepie นั่นเองครับผม ผมไม่เคยเล่นนะ แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นเกมประมาณนั้นไว้ตั้งชื่อนี่ยังไม่รู้เลย น่าจะเป็นแบบว่าวิธีการเป็นนักแคสเกมด้วยการซื้ออุปกรณ์ต่างๆ แล้วมาทำยอดวิวเพิ่ม subscribe จำลองแบบสไตล์ของคุณ Pewdiepie เขา น่าจะเป็นเกมอย่างนั้น ผมไม่เคยเล่นไง แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ก็ไม่รู้ซิว่าจะมีอะไรบ้างผมนับบา ถ้าใครไม่รู้จัก Pewdiepie Pewdiepie คือนักแคสเกมอันดับหนึ่งของโลกที่ยอด sub ประมาณ 40 ล้านกว่าผมนะ สุดยอดมาก มาดูซิว่าเกมจำลองนักแคสเกมเขาจะเป็นยังไง
Hey, how's it going, bros? My name is
Hey วันเดย์ชื่อ Pewdiepie
Welcome to PewDiePie's Tuber Simulator.
ยินดีต้อนรับเข้า สู่ PewDiePie Tuber Simulator โอเคครับผม
Let's make a video.
มาทำวิดีโอกันเถอะจัดไปครับพี่
First, you need a camera.
ก่อนอื่นนายต้องการกล้องนะ โอเคครับเฮีย ร้านค้าใช่ไหม เฮีย
This is the shop.
นี่คือร้าน ค้าสามารถ
Here you can buy cool stuff for your room, and
ซื้ออะไรได้โอเคไหมโอเค
here's the affordable.
มันจะแสดงถึงของที่จะให้ตามยอดวิวของนายที่ได้มา
It should be called stuff for
มันน่าจะเรียก ว่าของสำหรับคนที่
people, really, but
จนน่ะอะไรแบบนี้นะโอเค
affordable sounds better.
ก็ซื้อของใช่ไหมล่ะครับผมนะ
Anyway, here,
ง่ายแล้วแต่นี่กล้อง
take this camera.
นี้
I don't mind paying for you this time, bro.
ฉันจ่ายให้นายรอบนี้นะรอบนี้เอาไป
Channel is tuber heavy.
ก่อนโอเคป่ะไปสั่งเงินไปโอเคครับผม เราต้องใช้กล้องในการเป็นนักแคสเกมว่างั้นเถอะ
You can pretty much put it anywhere you could in real life.
นายสามารถวางไหนก็ได้ ชีวิตจริงนะได้เวลา
Time to start making those hard decisions, bros.
เลือกแล้วว่าจะวางตรงไหนโอเค ก็มันก็ต้องไปวางตรงหน้า โหแล้วห้องนี้แม่งบุโรทั่งมาก โหห้องนี่โหขาดขาดวอลเปเปอร์ขาดแล้วก็เอาลังมาทำเป็นโต๊ะคอม กูนี่จนมาก <laughs> ไอ้จนขนาดนั้น โอเค ตั้งกล้องก็ต้องตรงนี้นะ เออ น่าจะโอเค ข้างๆเลย
Really?
อ่ะจริงเหรอ
There?
เออ
Well, you're the boss.
นายนี่เจ๋งว่ะจัดไปครับพี่ แล้วไงต่อดีพี่
Now, finally, for real,
โอเค มาถึงอันจริงแล้วมาสร้างวิดีโอกัน
let's make a video.
โอเคครับผม กดตรงนี้ ทำวิดีโอจัดไป
Here you can decide what kind of cool video you want to make.
เนี่ยนายสามารถ เลือกได้ว่านายจะสร้างวิดีโอ เท่ๆแบบไหน
You always have three ideas to choose from.
มันมี 3 ไอเดียให้เลือกอ่า ฮะ
For now, you can only publish one video at a time.
ตอนนี้นายสามารถที่จะสร้างวิดีโอได้แค่ครั้งละอันเท่านั้น มันอาจจะเป็นอะไรที่ฉลาดที่นายจะหาทางอื่นได้เองทีหลังเคนะ
Just make sure you keep an eye on what's hot and what's not with a sweet trend indicator.
อ๋อ ให้ชัวร์ว่านายจับตาในอันไหนที่มันกำลังร้อนแรงในกรอบเทรนอ๋อ อันไหนที่มันกำลังรุ่ง อันไหนที่กำลังร่วง อันนี้คือกรอบที่แสดงว่าอันไหนกำลังฮิตอยู่แล้วเราทำวิดีโอตามนั้นเนี่ยในกรอบนี้ผมนะ อ๋อ โอเค
Select one of the three video ideas and watch the magic happen.
Fabulous จริงคุณเธอ <laughs> ดูทำท่า เรียกหนึ่งในวิดีโอ3อันนี้ว่าจะเอาอันไหน แล้วมันไม่มีเทรนบอกเราเราจะรู้ไหมเนี่ย โอเค วิดีโอที่เราเลือกได้ตอนนี้ก็คือ Ballet Royal แล้วก็ Sexy Sex Court <laughs> แล้วก็ Soccer Robot Sucker นี่แนวกีฬาอันนี้แนวหื่นนะ เอาแนวหื่นเลยแล้วกันจัดไป <laughs> Sexy Sexy Court โซฟาสุดเซ็กซี่ครับผมนะ จัดไปทำวิดีโอ render เสร็จแล้วใช่ไหม
Video.
ว้าว มีวิวเยอะเลยนี่สำหรับวิดีโอแรกของนายยินดีด้วย
Congratulations.
ได้ วิวเท่าไหร่ได้วิว 21เนี่ยเหรอ
Nowhere near what I get though.
อ๋อ คือยอดวิวนี่ก็เหมือนกับเป็นตังค์แล้ว แล้วได้ยอดวิว 21 ก็คือเราได้ตังค์21 บาท โอเค อย่าลืมที่จะรับวิดีโอไว้เพื่อเอา sub นะ เคลมอ่ะ กดเคลม โจะจะได้ sub มา โอเค ตอนนี้มีคน subscribe เรา2คนแล้วผมนะวิดีโอแรก ถือว่าเจ๋ง ถือว่าเจ๋ง <laughs> เอาล่ะ ทำไมไม่ลองไปร้านอีกล่ะ โอเคมา
Wow, you're really poor.
รู้สึกว่านายแม่งจน มากเลยโว้ย
Looks like you can only get this cardboard box, but hey,
ตอนนี้นายมี แค่กล่อง ลังเป็นโต๊ะ
you gotta start somewhere.
โอ้กากจริงเลย แล้วทำไงอ่ะ เราจะซื้อมา เอาซื้อลังมาทำไมอ่ะ
Now, where will you put your new friend?
เอาล่ะนายจะวางเพื่อนใหม่ไว้ที่ไหน ลังนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ แล้วก็มีลังไว้เป็นซื้อมาทำไม <laughs> ไม่รู้ เอามาต่อข้างหน้าแล้วกันดูเท่ดี <laughs> แน่ใจเหรอจะใช้ยอดวิว20 บาทในการซื้อ อ่ะใช้ไป
Now let's wait for the shipping.
เอาล่ะ รอจนกว่ามันจะสร้างเสร็จต้องรอด้วยเหรอ โอ้โห
Wait, wait,
รอ รอ รอ
pause.
ฮะ หยุดทำไม
Time out, bro.
หมดเวลาแล้วโบรทำไมอ่ะ เกิดอะไร ขึ้น
Are you telling me I still got more than a couple seconds to wait?
นี่นายจะบอกว่าฉันจะต้องรออีกเนี่ยฮะ เว ได้
This is ridiculous.
มันบ้าไปแล้วมันนานเกินไป
Taking way too long.
แต่ว่ายังมีทางอื่นอีก
But
อ๋อ จะบอกให้เรา ใช้วิธี
you can make things ship faster using your bucks.
สามารถให้มันเร็วขึ้นด้วยการกดปุ่มตรง นี้ใช่ไหม
Basically internet money. Oh.
กดตรงนี้ มันก็จะเร็วขึ้น ใช้ตังในการจ่ายให้มันเร็วขึ้น
In this menu, you can boost your shipping speed, or just use bucks to ship instantly.
กูนี่เทพทูอีกแล้วเห รอ ไม่กดหรอกครับ
You're rich like me.
โอเคเดี๋ยวมันให้กดเรากดก่อน ผมไม่คงไม่แชร์แล้ว ผมต้องเพราะผมเล่นผมต้องรออ่ะ ผมไม่ใช้บ่อยหรอก กูไม่ได้เทพทูแซด เอามาทำไมอ่ะ กด เนี่ย เอามาทำตู่เลยวะลัง เอาได้เลเวลทูเบอร์ขึ้นด้วย เออเว้ย
For now, you can only ship one item at a time.
ตอนนี้นาย สามารถที่จะเอาไอเทมมาได้แค่หนึ่งละครั้งเท่านั้น
Maybe there's a way to upgrade that at some point as well. Wink, wink.
บางทีอาจจะมีวิธีอัปเกรดอยู่นะ <laughs> โอ เค
I don't know why I winked. There really is a way.
ไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงก็ได้กระ พริบตานั่นแต่ช่างแม่งเถอะ
Just use your brain.
ใช้สมองของนายหน่อย ฮะ
The thing's on your own.
ได้เวลาสร้างวิดีโอที่ fabulous แล้วด้วยตัวเองแล้ว
Probably not as good as mine, but
อ๋อฮะ โอ เค
good luck.
นี่อะไรอะสมอง คืออะไรวะ เพิ่มสมองคือเพิ่มสติปัญญาในความฉลาดของเราอะไรเงี้ยมี boost คูณ2เหรอ ถ้ากดนี้มันจะได้คูณ2 จะใช้ boost ไหมใช้เอ็ดก้าใส่ชุดที่มันสุดสวยสง่า fabulous จะทำให้สามารถได้ยอดวิวเพิ่มขึ้น2เท่า เอาดีไหมอ๋อ คือดูโฆษณาแล้วจะได้2เท่า โอเค <laughs> ไม่ต้องดูโฆษณาของเกมมือถืออื่นแล้วเราจะได้ยอดวิว2เท่าจากการเล่นเกมนี้ เออ โอเคมา make video แต่มันไม่มีอะไรขึ้นเทรนเลยกูจะรู้ไหมเนี่ยทำอะไรได้ดี เราสามารถสร้าง funny animal แล้วก็ nothing in pants ไม่มีอะไรอยู่ในแนวหื่นเนี้ย ไม่มีอะไรอยู่ในกางเกง <laughs> เอาไม่เอาเกมแนวหื่นไหมจัดมา เรากำลัง render ก็ต้องรอ render ด้วยอ๋ออะไรแบบนี้โอเค เก็บยอดวิวยอดวิวเพิ่มขึ้นเป็น2 4คนเริ่มมาดูผมนะ6แล้วเอ้ย ใช่แม่วิดีโอนี้อะไรอยู่ในกางเกงนะเว้ยมึงไม่สนใจเหรอมาดูหน่อยอะไรมันอยู่ในกางเกงอยากรู้มึงต้องมาดูวิดีโอนี้ผมนะ ชื่อเป็นโคตรล่อคนดูเลย <laughs> นี่คือเทคนิคหนึ่งของการที่จะเป็นนักแคสเกม bitch เฮ้ย ต้องรอทุกครั้งที่ทำวิดีโอเลยวะมันก็จริงครับผมนะเพราะว่าการจะทำวิดีโอมันต้องรอ render ต้องตัดต่ออะไรเสร็จต้องรอ render ด้วย มันก็สมจริงดีนะเอา e-sport บ้างไหมลองทำแนวกีฬาบ้างไหมจัดมาทำแนวกีฬาดูจากนั้นตอนที่เรากำลัง record นี้เราก็ไปดูที่อื่นด้วยใช่ดูที่ตอนนี้เรามีอะไรซื้อได้บ้างพื้นดีๆใช้45วิวซื้อได้แล้วแหละแต่ว่าขอดูอย่างอื่นก่อน
You found the tuber customization,
นายเจอ การปรับปรุงอ๋อ
where you can change the way you look,
ปรับปรุงยูทูบเบอร์ที่เราควบคุมอยู่ใช่ไหมโอเค
but not the way you smell. Smell. Here, you can change your skin tone, your clothes, your hair, or this will be convenient anyway.
สามารถ เลือก skin tone เสื้อผ้าหรือว่า เส้นผมได้โอเค งั้นก็เลือกหน่อยไหม โอ้มันต้องคำขนาดไหนแหละมันไม่ค่อยอยากจะแปลงเท่าไหร่เราเป็นสาวผมก็ชอบเล่นผู้หญิงอยู่แล้วไม่เป็นไร สาวแว่นไหมใช้ นี่สาวแว่น แว่นดำแม่งเลยเท่ดี ฮะโอ้โห อ๋อบางอันมันก็ใช้ตังแพง สาวแว่นนะดีแล้วสาวแว่นเท่ดีเอาสาวแว่นมา อ่ะวิดีโออัพเสร็จแล้วเคลมมารอบนี้ได้น้อยมากเลยได้น้อยกว่าวิดีโอที่แล้วอีก สร้างไปเรื่อยๆผมนะตอนนี้ไม่มีไอ train มาเลยอ่ะแล้วก็สร้างแบบสุ่มๆไปเรื่อยแล้วกัน แล้วตอนนี้นี่คืออะไรเนี่ยมันขึ้นมา
Join me as we go on epic quests
ฮะมี quest
for epic loot.
สามารถเข้า quest พิเศษได้อะ
It will not be easy. You probably can't even do it.
มันจะไม่ ง่ายหรอกนะ
But I believe in
แต่ฉันเชื่อตัวนาย
you. You'll see most of these now and again.
quest อะ quest เราต้องแล้ว นี่ไงสร้าง5วิดีโอจะสำเร็จ quest เอามา level up 1ครั้งจะสำเร็จอ๋อนี่คือ challenge คล้ายๆ challenge ของผมนะถ้าเกิดทำภารกิจสำเร็จก็จะมารับของรางวัลตรงนี้ได้แต่ level up เวลยังไม่ up เลยต้องทำไงให้ level up แม่ง up วะต้องซื้อของใหม่อะ เป็นไปได้นะน่าจะต้องซื้อของใหม่แหละงั้นก็เอาหน้าต่างมา ตรงนี้จัดไปสร้างไป ใช่น่าจะต้องสร้างถ้าสร้างของเยอะจะ level up ยิ่ง up เยอะถ้าดูโฆษณาก็สามารถที่จะเพิ่มความเร็วได้อะกูดู ก็จะเร็วขึ้นจะสร้างเร็วขึ้น มาแล้ว ของใหม่เรียบร้อยนั่นไงถ้าเกิดสร้างของจะได้ level up จริงด้วย ดังนั้นต้องซื้อของมาเรื่อยๆได้รางวัลสมอง5แล้วก็ธนบัตร2เราสามารถเอาสมองมา up skill ได้ผมนะและ skill มันต่อเป็นทางยาวมากเลยเนี่ย หลายอันนี่อ๋อหลายอันก็เป็นการเพิ่มยอดวิวตามประเภทของคลิปต่างๆผมนะคลิปดนตรีคลิปบ้านคลิป กีฬาคลิปกะโหลกคลิปแต่งเสริมสวยอะไรเงี้ย แต่ว่าเอายอดเพิ่มยอดธรรมดาก่อนไหม วิว boost สามารถเพิ่มยอดวิวเพิ่มอีก 25% ด้วยสมอง 5 อัน จัดไป งั้นเราต้องเลือกสายการเล่นผมนะว่าเราจะเล่นเป็นสายเป็นเกมเมอร์สายไหน สายดนตรี สายกีฬา สายเสริมสวย สายกะโหลก สายเกมเมอร์ สายวิทยาศาสตร์ก็มี ถ้าเลือกเป็นสายแล้วก็ผมว่าน่าจะดีที่สุด Puckle the fuck ผมกดมามั่วๆแต่มาเจอหมดเลยวะเนี่ย
Slightly reducing your
อ๋อ น่าจะเอาปลั๊กมาโหลดเป็น pinball ใช่ไหม
Fun mini.
มินิเกม เล่นมา ปล่อยปลั๊กลงมา อ๋อแล้วจะได้ของรางวัลแน่ บวก2นี่คืออะไรพวกได้ธนบัตรเพิ่มอ่ะ ไม่ได้หาอะไรเลยวะเนี่ย เวทเฮ้ย เล่นใหม่ได้ไหมเล่นใหม่เล่นใหม่ <laughs> นั่นแหละ ได้เยอะไอ้รอบนี้ได้เยอะได้เยอะโอ้คูณ3คูณ3แดกเลย อ๋อ มันจะช่วยทำให้ shipment เร็วขึ้น ผมได้เลย อ๋อ เล่นเกมเมื่อกี้ทำให้เราสามารถสร้างของได้เร็วขึ้นโอ้โหบ้าน level up ด้วยอู้ level up อ๋อ การ cast แบบบ้านได้เพิ่มขึ้น ผมซื้อของที่มันเป็นการ cast แบบบ้าน อ๋อ ในแต่ละวันก็มาหาทำ quest ตรงนี้ให้เสร็จนะผมนะ ว่ามันต้องการอะไรบ้าง แล้วก็ทำ quest ในนี้ให้หมดทุก quest พอทำ quest เสร็จแล้วมันจะใช้เวลา 6 ชั่วโมงในการที่จะเปลี่ยน มันจะ re quest ใหม่ในเวลา 6 ชั่วโมง ดังนั้นแต่ละวันมาทำ quest นี้ให้เสร็จรอบหนึ่งแล้วก็ไปทำอะไรก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นอีก 6 ชั่วโมงที่เหลือก็ได้เนี่ยแหละ <laughs> ลูกบาสอยู่ข้างหน้า <laughs> นี่มันห้องหาอะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ในระหว่างที่มันรอเราก็เล่น Puckle เพื่อทำให้ cooldown มันลดลงขึ้นมาเล่นเลย แต่เราต้องจ่ายยอดวิวในการเล่น แต่มันก็ทำให้ cooldown ของไอการสร้างของมันเร็วขึ้น ก็ถือว่าคุ้มผมนะ ผมจ่ายเลยมา จ่ายเพื่อจะเล่น Puckle ลด cooldown ของการสร้างของไอ้ย่า ไอ้เอ็งตีตีอ๋อ นี่มีได้ธนบัตรด้วยเอ้ยย่าคุ้มว่ะคุ้มคุ้มคุ้มเนี่ยลด cooldown ไป ในระหว่างที่เรารอของแล้วก็เล่นปลั๊กไปเรื่อยๆไว้เฮ้ยไม่มีอะไรเล่นหลายอย่างนะ เราก็ไปสร้างวิดีโอก่อน จากนั้นก็สร้างของในระหว่างสร้างของก็มาเล่นปลั๊ก วิดีโอเสร็จยัง แน่วิดีโอก็จะเสร็จพอดีโหโอเค ผมเริ่มรู้วิธีการเล่นนั่นแหละ วิธีเล่นให้สนุกคือต้องเล่นทุกอย่างให้ต่อเนื่องผมนะtrain มีเพลงโอเคกดเพลงไป จากนั้นสมองยังไม่มีอะไรโอเค หันกลับมาเล่นปลั๊กต่อเพราะตอนนี้กำลัง cooldown เอาลูกบาสอยู่ ใช่ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเรา up skill เพิ่มยอดวิวแล้วก็การใช้การเล่นปลั๊กยอดวิวทีละ20นี่ไม่ใช่ปัญหาผมนะ กดได้เรื่อยๆเลย เอ้ยคูณ3นานแหละพอคูณ3ปุ๊บเวลาจะลดลงอย่างรวดเร็วโอ้ปุ้งปี๊ดใช่ของจะเล่นเร็วขึ้นเอ้ยผมรู้วิธีแล้ว เอาให้ได้เอาให้ได้บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเอ้ยไอ้ปักอีเวนต์ <laughs> ลง2บวก2บวก2นานแหละ ไปตรงบวก3บวกคูณ2เวลาจะพุ่งเข้าไปอีกนานแหละเห็นไหมครับจากที่รอ3นาทีเผลอรอแค่นาทีเดียวถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยๆเว้ยอย่าหยุดอย่าหยุดเครื่องแต่งตัวหรือว่าเพลงนะกูอยากจะทำแนวกีฬามากกว่าแต่ช่างเถอะ เราทำตามเทรนบางครั้งสิ่งที่คนชอบก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจะทำโอ้โห ชีวิตจริงนะแคสเกมนะบางทีเกมที่มันรุ่งๆอยู่กูไม่ค่อยอยากจะเล่นนะแต่กูต้องเล่นเพราะว่ามันกำลังฮิตกูทำแล้วกูจะได้ยอดวิวอะไรแบบเนี้ยเฮ้ย คล้ายกับนักแคสเกมจริงครับผมนะ <laughs> โอเคได้แมวแล้วยอดวิว 1,690 เจ็ดแมงรอตั้งนาน แมว แมวนอนไหนดีแมว แมวมานอนข้างหน้าก็ได้มั้ง ห้องอาจจะนั่นไปหน่อย แมวนอนข้างๆเลยก็ได้อ่ะแมว <laughs> ยอดวิว 1,690 เจ็ดแมงมาเล่นปักเกิลยาวๆเลยหู กับอันที่เป็นของชั้นสูงการเล่นปักเกิลก็แพงขึ้นเป็น115 บาท โอ้โหเล่นไม่ได้โอ้โห มันปักเกิลมันก็จะใช้ยอดวิวเยอะขึ้นตามเวลาหรือตามระดับของนะเดี๋ยวผมใช้ของระดับ3แม่งรอ8นาทีปักเกิลต้องใช้ประมาณ115วิวช่างแม่งกูเล่นไม่สน ใช้ไป ปักเกิลปักเกิลไอ้ไม่ได้อะไรเลย กดปักเกิลไม่ได้ง่ายผมนะเพราะแม่งใช้ยอดวิวเริ่มเยอะแล้วชิปไปเงยแต่ว่ายอดวิวผมก็พุ่งปรี๊ดแล้วช่วงนี้ แมวจะเสร็จแล้ว5 4 3 2 1แมว 1,600มาแล้วไอ้ย่ามาแมวเวลกู up เลยผมนะ up บานๆการเลี้ยงสัตว์ up บานมากเพราะของแม่งแพง แต่ว่าหูเลเวลเรานี่ up น้อยต้องสร้างของแบบนี้เยอะๆผมนะ โอเคงั้นผมก็ขอตัด part นี้ก่อนนะผมนะก็จบแล้วสำหรับ Pewdiepie Tuber จำลองชีวิตการแคสเกมครับผมเป็นเกมที่เล่นได้เพลินๆนะสร้างวิดีโอไว้จากนั้นไปหาของในร้านค้าแล้วสร้างของนั้นในห้องเราในระหว่างที่รอของนั้นมันสร้างเสร็จแล้วก็ไปเล่นปลั๊กเพื่อทำให้ delay การสร้างของมันเร็วขึ้นจากนั้นก็คอยมาเช็ค challenge ว่าเราทำอะไรสำเร็จบ้างเพื่อรับของรางวัลไปเรื่อยๆผมนะแล้วเมื่อเราสร้างของในห้องเราเสร็จเราก็จะ level up ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็ยิ่งปลดล็อกของใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เอา skill ไป up เพื่อเพิ่มยอดวิวเพิ่มอะไรเป็นเกมที่เล่นได้เพลินและเล่นได้เรื่อยๆครับผมนะถ้าใครที่สนใจก็ลองไปเล่นกันได้ครับผมนะเป็นเกมที่อยู่ในมือถือทุกท่านที่มีมือถือไปเล่นกันได้อย่างสบายเลยไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง